สวัสดีครับวันนี้ผมก้องนะฮะ วันนี้จะมาสอน เอาเป็น เพิ่งตื่นด้วย เอาเป็น ปั้มไลค์นะฮะมาสอนปั้มไลค์กันดีกว่า ปั้มไลค์ทำไง เดี๋ยวจะให้ไว้ใต้ description นะครับถ้าเป็นเว็บตัวเว็บ ถ้าไม่อยากกดที่ใต้ description ผมก็กดปั้มไลค์เลย ปั้มไลค์เขียนมันไป เอาไปสอนปรับก่อนนะครับถ้าไม่ปรับตามทางผมนี่จะไม่สามารถปั๊มไลค์ได้ เข้าไปที่เกี่ยวกับครับ เอ้ยไม่ใช่ ตั้งค่าทำอะไรฮะเอาที่ตั้งค่าทำอะไรเอาใหม่ กดที่ไอ้จุดๆนะครับเหมือนเดิมแล้วเหมือนต้นสแปมแต่อันนี้กดที่เฟซตัวเองไม่ได้กดเฟซคนอื่นครับกดไปที่จุดๆแล้วก็การตั้งค่าไทยมาไลค์ครับ ฮะ เข้าที่ความเป็นส่วนตัว ขึ้นมาแรกเลยฮะให้ปรับเป็น เนี่ยสาธารณะ โอเค อันนี้ไอเนี่ยใครบ้างที่สามารถติดต่อคุณฉันได้ก็ทุกคนอันนี้ก็ใครที่สามารถค้นหาฉันได้บ้างทุกคนอันนี้ก็ทุกคนในตอบใช่ เอาแบบผมเลยแล้วกัน แล้วก็เข้าไปที่ ทำอะไรการแท็กนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวหรือจะเขียนตามผมก็ได้แล้วแต่ครับแล้วก็ อะไรดี อันนี้นะ ใช่ปะ ผู้ติดตามครับผู้ติดตามนะฮะปรับแบบผมเลย แอปเหรอ นะครับ ทำอะไรนะฮะ ก็ปรับแบบผมอะ ความปลอดภัยไม่เกี่ยวความปลอดภัยไม่เกี่ยว แล้วก็ ผู้ติดตามอะไรผมถูกมาละโอเค ปรับแบบนี้เสร็จแล้วนะฮะเข้าไปที่เว็บปั๊มไลค์ที่คุณต้องการปั๊มนะฮะ ผมมาแนะนำ เว็บนี้แล้วกัน เราไปหรือเปล่า ฮะ อย่างแรกครับที่คุณต้องทำก็คือการยืนยันรับสิทธิ์ครับ ยืนยันรับสิทธิ์ครับ กดอันนี้ก็จะเป็นอะไรขึ้นมาครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ พอได้แล้วคุณก็เขียนรับลิงก์ใช้งาน แล้วก็ Copy ข้างบนนะครับ Copy เนี่ยทั้งหมดครับ Copy มาให้ว่ากากบาทไปแล้วก็เอามาวางไว้ตรงแท่งนี้แล้วก็เข้าสู่ระบบครับ จริงๆไม่ต้องมาดูของผมก็ได้ครับ นี่ก็จะเป็น อันนี้ก็ต่างๆของผมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการแคสเก่าผมเอาไม่เกี่ยวก็ลงเฟซไว้ด้วยนี่หว่า
ถ้าผมจำได้ว่าเขาแก้มันได้เดียว
นะฮะ ได้ไลค์เยอะสุดๆปั๊มติดตามได้เลย ผมจะเลือกอันนี้ได้6 ผมเลือกอันนี้ครับ แล้วกดเริ่มปั๊มครับ ถามว่าไอ้เลขเนี่ยเอามาจากไหนครับ เข้าที่เฟซคุณครับ นี่ครับ ดูนะ เข้าที่รูปโปรหรือรูปโปรก็ได้ครับ แล้วเราจะมีเลขอันหนึ่งครับ อันแรกก่อนไม่ใช่เลขหลังๆเลขแรกๆครับ Copy คุณก็ไปใส่ครับ กับ นะฮะ ก็เสร็จแล้วนะฮะ การปั้มไลค์ ก็ นะขอจบกันเพียง เท่านี้ครับ ส่วนเว็บก็จะให้ไว้ใต้ description นะครับ